กามินถึงไทยแล้วครับ แฟนคลับไปรอต้อนรับอย่างอบอุ่น ด้านโจมนทนีเผย ความฝันเดียวของกามินคืออยากเป็นแม่ เดินทางมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับจีกามิน ครั้งนี้มีคุณแม่เดินทางมากับเธอด้วยนะครับ บรรยากาศที่สนามบินมีแฟนๆไปรอต้อนรับอย่างอบอุ่น และเป็นระเบียบเรียบร้อยเอามากๆครับ ซึ่งเมื่อกามินมาถึงแฟนๆได้ร้องเพลงต้อนรับทำเอาเธอถึงกับร้องไห้น้ำตาไหลเลยทีเดียว กามินได้เข้าไปทักทายขอบคุณแฟนคลับแถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักเต้นกับแฟนคลับเรียกความสนุกสนานอีกด้วยครับ ทางด้านของโจโมทนีได้ออกมาโพสต์ Facebook เล่าว่า กามินเป็นคนที่เวลาคุยด้วยมักจะมีคำจริงๆ ซื่อๆ เวลาตอบกับพี่โจ อย่างเช่นพี่โจเคยถามว่าทำไมถึงชอบเก็บหลักฐานทุกอย่างเอาไว้กับตัว หรือทำไมถึงไม่กลัวที่จะถูกขุดอดีตมาโจมตี กามินตอบโจโมทนีแบบซื่อๆว่า เพราะความฝันของกามินมีอย่างเดียวคืออยากเป็นแม่ฉันเลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งลูกของฉันต้องย้อนกลับมาค้นดูประวัติของแม่ กามินอยากให้ลูกได้เห็นแต่สิ่งดีๆที่แม่เขาเคยทำ กามินเลยพยายามทำแต่สิ่งที่ลูกได้เห็นแล้ว ไม่อายในตัวแม่เขาสำหรับการเดินทางมาเมืองไทยในครั้งนี้ของกามิน โจมทนีบอกว่ากามินกลับมาเพื่อที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง พิสูจน์ความจริง กอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และเกียรติของลูกผู้หญิงกลับคืนมา ต้องรอการแถลงข่าวของจีกามินอีกครั้ง ในวันพุธที่ หก พฤศจิกายนนี้ครับ